โอเค สวัสดีครับ ก็ อย่างที่หลายๆคนบางคนทราบแล้วบางคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่า ตอนนี้ทาง Honda ได้เรียกคืนรถนะครับ ที่เป็นรุ่น standard ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทั้งเจ้า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เจ้า Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ที่มันไม่มี เอ บี เอส ในในดิสหน้านะครับ พอไม่มีปุ๊บ ทีนี้บางคนก็งงว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือว่ามันข่าวลือข่าวลวงอะไรก็ จริงๆมันมีร่างกฎหมายที่เขาดันมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาแล้วนะครับ แล้วก็มันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเราจึงยังไม่เห็นทาง Honda เพจ Honda Motorcycle ประเทศไทย ประกาศถึง พี ซี เอ็กซ์ ที่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเป็นแบบอาจจะมีนั่นนู่นนี่ลายใหม่หรืออะไรใหม่ๆออกมานะครับ ไม่มีโชว์ออกมา ไม่มีเปิดตัวไม่มีอะไรออกมา ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นโฉมเดิมแหละนะครับ น่าจะเป็นโฉมเดิม เพราะว่าถ้าเป็นโฉมใหม่อ่ะ มันคงไม่ทันแน่เลยนะครับ จริงๆอ่ะมันกฎหมายมันก็ออกมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะครับ ระหว่างผู้ผลิตนะครับ ก็คือในทุนอ่ะผู้ผลิตกับกับอ่าเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ร่างคนที่ทำร่างกฎหมายนะครับ เพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นความปลอดภัยแล้วก็ ช่วยช่วยให้เราให้ผู้บริโภคก็คือประชาชนอย่างเราเนี่ย อ่ามีความปลอดภัยมากขึ้น ช่วยลดอุบัติเหตุได้นะครับเนี่ยร่างเขาก็เนี่ยเดี๋ยวผมแคปมาให้ดูนะเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดใช่ไหม ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันใครอยากอ่านแบบละเอียดละเอียดนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์แล้วก็กดลิงก์เข้าไปอ่านได้หน้าเว็บเขานะครับหรือจะพิมพ์ใน Google ก็ได้ว่าอ่า อะไรนะกฎหมายมอไซค์ เอ บี เอส นะครับ สองห้าหกเจ็ด ก็ได้นะครับ ก็ทีนี้ มันบังคับใช้จริงๆเขาจะบังคับใช้ตั้งแต่ รถที่มีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามี ซี ซี ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขึ้นไปนั่นหมายความว่าเจ้าตัวเวฟอะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะโดนด้วยแต่ทีนี้ เหมือนกับว่าเขา ผู้ผลิตเขาน่าจะผลิตไม่ทันเขาก็ยื้อเป็นเอาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ามันก็ผ่านว่าอ่ะเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนั่นหมายความว่าทั้ง เอ็น แม็กซ์ ทั้ง พี ซี เอ็กซ์ ที่มี ซี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบนะครับที่จะจำหน่ายภายในปีนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรามาเนี่ยนะครับจะต้องมีดิสหน้าที่เป็น เอ บี เอส ถึงจะขายได้นะครับเขาก็เลยเรียกคืนที่ศูนย์นะครับศูนย์ที่เขากระจายไปแล้วเนี่ย ที่เป็นตัว standard เรียกคืนเก็บคืนหมดนะครับเก็บคืนในที่นี้เขาก็ไม่ได้เอาไปทำลายเขาก็แค่เอาไปติดตั้ง เอ บี เอส มาใหม่นะครับ ก็คือไปเปลี่ยนจานดิสไปเปลี่ยนปั๊มปั๊มล่างปั๊มเบรกล่างปั๊มบนอะไรก็แล้วแต่ติดกล่อง เอ บี เอส ไล่สายน้ำมันใหม่ให้มันเป็น เอ บี เอส เฉพาะด้านหน้านะครับเฉพาะด้านหน้านะด้านหลังเขายังไม่ได้บังคับนะครับ ส่วนรถ รถที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันอาจจะทำ ไอ้ปกติอะดิสที่เป็นตัว standard มันไม่มี เอ บี เอส หน้าใช่ไหม ทีนี้เขาก็อาจจะทำทำเป็นอ่า เอ บี เอส หน้าแต่หลังเป็น drum นะครับ แล้วก็ทำเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตัว เอ บี เอส จริงๆอ่ะเอายกตัวอย่าง พี ซี เอส อ่ะ เอ้ย พี ซี เอ็กซ์ อ่ะ ตัว เอ บี เอส จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลัง แต่ เอ บี เอส นั้นอ่ะจะมีแค่ข้างหน้าถูกไหมครับ มีแค่ดิสหน้าดิสหลังไม่มี เอ บี เอส นะครับ ก็ไม่รู้ว่ากฎหมายเขาบังคับหน้าแล้วก็หลังด้วยหรือเปล่า ถ้าเขาบังคับข้างหน้าอย่างเดียว นั่นหมายความว่ารุ่นที่จะขายได้ก็คือรุ่น เอ บี เอส ขึ้นไปนะครับ เอ บี เอส แล้วก็ ตัวของไฮบริดที่เป็นไฟฟ้าอะไรพวกนี้จะขายได้ ส่วนตัว standard หลักๆ ที่เป็น standard ที่มองเห็นได้ชัดเลยก็คือรถสีขาวนะจะถูกเรียกเก็บเรียกคืน เพื่อเอาไป ไปทำให้เป็น เอ บี เอส หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาจะเอาไปขายที่ประเทศอื่นที่ว่ากฎหมายมันไม่ได้บังคับว่าต้องมี เอ บี เอส นะครับ ก็ต้องดูทาง Honda เขาต่อไป แต่ทีนี้ผู้บริโภคจะโดนอะไรมั่ง ผู้บริโภคก็จะมีตัวเลือกที่น้อยลงนะครับ ราคาที่ ที่เป็นรุ่น standard มันจะเบากว่า เอ บี เอส ใช่ไหม ก็อาจจะ ต้องซื้อรถในราคาที่แพงขึ้น เพราะว่ามีตัวเลือกที่น้อยลงไม่มีตัว standard แล้วนะครับ หรือไม่แน่เขาอาจจะทำออกมาเป็นตัว standard แต่ว่า มี เอ บี เอส หน้าแต่หลังเป็น drum นะครับเขาก็ไม่ได้บังคับนะว่าต้องเป็นดิสหน้าดิสหลัง แต่ว่าดิสหน้าเนี่ยที่เขาบังคับเนี่ยต้องมี เอ บี เอส หมายความว่า เพื่อนๆลองนึกถึงเวฟร้อยยี่สิบห้าที่ข้างหน้ามันเป็นดิสแล้วข้างหลังมันเป็น drum เห็นไหมเขาบังคับนะว่าข้างหน้าต้องมี เอ บี เอส นะครับเพราะฉะนั้นหลัง drum ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดิสหน้าต้องเป็น เอ บี เอส เขาก็เลยเรียกคืนไป แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะบังคับเมื่อไหร่ไอตัวที่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีขึ้นไปอ่ะก็คือตอนนี้เขาบังคับอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้มา มาบอกข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าใครที่จะถอยในปี ยี่สิบสี่ หรือว่าที่จะรอ All New ที่เป็นในปี ยี่สิบห้า ก็ อาจจะต้อง เจอกับราคาที่มันสูงตัวเลือกน้อยลงนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้บางคนตกใจบางคน ไม่เชื่อไงเห็นว่าเอ้ยเลิกผลิตเหรอเลิกไม่เขาเขาเลิกผลิตก็ใช่ถ้าเลิกผลิตแล้วก็เรียกคืนด้วย แล้วก็ตามกฎหมายเนาะเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ มันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดแล้ว โอเค วันนี้ลาไปก่อนใครชอบติดตามข่าวสารก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวมีอะไรมาจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ